สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ รถถังล้ำอนาคตและเทคโนโลยีการทหารทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับพลังอำนาจ ความเร็วและการออกแบบสุดล้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะเรามีคอนเทนต์เด็ดๆมาทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอีกหนึ่งตำนานที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ปี 2025 กับ Tachikawa Ki-36 เครื่องบินรบแนวลาดตระเวนโจมตีเบา ที่เคยใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้ถูกพัฒนาใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย กลายเป็นเครื่องบินรบแนวเบาแต่คล่องแคล่ว ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันที่ทำให้มันน่าสนใจไม่แพ้รุ่นใหญ่เลยครับ Tachikawa Ki-36 รุ่นดั้งเดิมถูกออกแบบในปี 1938 เป็นเครื่องบิน 2 ที่นั่งใช้สำหรับภารกิจสอดแนมและโจมตีสนับสนุนภาคพื้นดิน มีความเร็วไม่สูงมากแต่เน้นเรื่องความเสถียรในการบินต่ำและการควบคุมที่แม่นยำ จุดเด่นที่ทำให้มันถูกเลือกใช้มาก คือสามารถขึ้นลงได้แม้ในรันเวย์สั้น และสามารถบินได้ในระดับต่ำโดยไม่เสียการควบคุม มาถึงปี 2025 ความคลาสสิกของมันได้ถูกนำมาพัฒนาใหม่ภายใต้โครงการของบริษัทญี่ปุ่นที่ต้องการสร้างเครื่องบินรบขนาดเบาที่ตอบโจทย์งานลาดตระเวนและโจมตีแบบแม่นยำในต้นทุนต่ำ Ki-36 เวอร์ชันใหม่นี้จึงเกิดขึ้นในรูปแบบที่ทันสมัย โดยยังคงดีไซน์คล้ายเดิมในบางจุด เพื่อให้คงกลิ่นอายของอดีตแต่ถูกอัปเกรดด้วยวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรงแต่เบา พร้อมระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบในห้องนักบิน ตัวเครื่องใช้ระบบเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยญี่ปุ่น ทำให้สามารถบินได้เร็วขึ้นกว่าเดิมมาก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 520 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถทำระยะบินได้ไกลกว่า 1,800 กิโลเมตร มีระบบควบคุมไฟฟ้าแบบ Fly by Wire ที่ทันสมัยเหมือนเครื่องบินรบรุ่นใหญ่ และติดตั้งเรดาร์ตรวจจับระยะไกล พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำภารกิจข่าวกรองได้ด้วย ในด้านอาวุธ Ki-36 รุ่นใหม่สามารถติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร ได้ทั้งปีกซ้ายและขวาและยังสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีเบาขนาด 50 กิโลกรัมได้หลายลูกเหมาะกับการโจมตีเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำสูงในพื้นที่แคบ หรือเป้าหมายที่อยู่ใกล้แนวรบ หนึ่งในจุดขายสำคัญของ Ki-36 2025 คือเรื่องของราคาและค่าบำรุงรักษา ในขณะที่เครื่องบินรบรุ่นใหญ่ต้องใช้เงินมหาศาลทั้งในการซื้อและการดูแล แต่ Ki-36 ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับประเทศที่ต้องการประสิทธิภาพในงบประมาณจำกัด โดยราคาของ Ki-36 ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 4.2 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือประมาณ 155 ล้านบาทไทย ซึ่งนับว่าถูกมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นอื่นที่ราคาหลักหลายร้อยล้าน อีกข้อได้เปรียบคือการบำรุงรักษาที่ง่าย ใช้เครื่องยนต์ที่ไม่ซับซ้อนสามารถเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญได้รวดเร็ว และใช้ชิ้นส่วนที่มีอยู่ทั่วไปในตลาดการบินเชิงพาณิชย์ทำให้หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สนใจจะนำมาใช้ โดยเฉพาะสำหรับงานลาดตระเวนชายแดน งานสนับสนุนภาคพื้นและการฝึกนักบินก่อนขึ้นไปขับเครื่องรุ่นใหญ่ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า Ki-36 ได้รับความสนใจจากประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกาที่ต้องการเครื่องบินเบา ใช้งานง่ายมีระบบควบคุมทันสมัยแต่ไม่ต้องลงทุนหนักในระบบอาวุธขนาดใหญ่ ทำให้ Ki-36 กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบเบาที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในปี 2025 แม้ว่า Ki-36 จะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเข้าร่วมสงครามเต็มรูปแบบกับเครื่องบินขับไล่ระดับ 4 หรือ 5 แต่มันสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่เครื่องใหญ่ไม่สามารถทำได้ และยังสามารถสนับสนุนภาคพื้นได้ดีในพื้นที่ซับซ้อนอย่างภูเขา หรือพื้นที่ป่าแน่นหนา ในท้ายที่สุด Ki-36 ปี 2025 คือตัวอย่างขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีบนรากฐานประวัติศาสตร์ ความคลาสสิกของมันถูกผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ กลายเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพ งบประมาณและความคล่องตัว ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Speed Drive เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ในวงการการบินและการทหารทั่วโลกครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ